มาแล้วนะครับมาลุ้นกันกับ ซองที่1ครับ ธรรมดาอยู่ครับ ต้องมาแล้วล่ะครับ ต้องมาไหมยังไม่มานะครับแต่เหมือนจะเป็น อะไรนะ เต่าทองนะครับมาแล้ว เม็ดฝนมาเลยนะครับเม็ดฝนมาแล้ว เกือบจะไม่ได้วิบวับซะแล้วนะครับ น่าจะเป็นใบ RS นะครับ RRS เป็นใบไหน เป็นใบไหน มา ลุ้นกันเลย1 2และ3ครับว้าวเป็น Black RX ผมบอกว่าจะได้ ขอให้ได้ Black ใช่ไหมครับได้ Black RX มาเลยนะครับ โอเคครับอย่างน้อยก็ได้วิบวับมา1ใบนะครับใบนี้ มาครับห่อสุดท้ายนะครับหลังร้านเลยนะครับ เกือบหาไม่เจอแล้วนะครับล็อตนี้เป็นล็อตวันที่20เดือน3นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า ห่อเดียวห่อนี้ วิบวับจะมาหรือเปล่านะครับ มา เอาละผมว่ามาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ มาแล้วครับผมว่ามาแล้วแหละมาแล้วครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขอดูด้านหน้านะครับขอลุ้นกันแบบนี้เลยนะครับ โอ้ เป็นเม็ดฝนนะครับ เม็ดฝน เม็ดฝน ไม่เคยเห็นนะครับ พอน้อยครั้งที่ผมจะได้เม็ดฝนนะครับ44เอาละคุณและเลข44โอเคลุ้นพร้อมกันครับ1 2และ3โอ้โหใบนี้ยังสวยเลยครับ ยังสวยเลย ห่อเดียวแล้วได้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ โห เป็น RRS นะครับเอาละครับงานเข้าแล้วครับตอนนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับมีโทรศัพท์นะครับโทรมาจากโอเดนย่านะครับแล้วบอกว่าซองที่ผมส่งไปแลกเนี่ยขาดไปอีก4ซองนะครับดังนั้นผมไม่รอช้าเลยนะครับรอบนี้จัดมา8นะครับเดี๋ยวผมจะต้องลุ้นก่อนนะครับแล้วจะนำซองที่เหลือเนี่ยส่งไปแลกต่อนะครับพร้อมกับอีก100ซอง นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ใบที่แรกเราจะได้ใบไหนและรอบนี้ขอลุ้นอันนี้ก่อนละกันนะครับลุ้นกันกับของวันที่2เดือน4และ มาแล้ว วิบวับนะครับ เอาแล้วน่าจะเป็นไบโอนะครับ น่าจะเป็นไบโอลุ้นครับ1 2และ3นี่ไบโอนะครับ มาครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ผมยังไม่ แทบจะไม่เจอทองเลยนะครับธรรมดาครับ และ อ้าวมาแล้ว เมื่อกี้เห็นแล้ว01นะครับโอเคเปิดเลย1 2และ3ว้าว เป็นครั้งแรกนะครับที่เปิดได้01นะครับใบ RS นะครับสวยๆนะครับตาสีชมพูเลยนะครับ มาครับนี่นะครับรอบนี้นะครับเราได้ มา3ห่อนะครับ ยังไม่มีสลิปนะครับ ธรรมดาครับและใบนี้ครับ มาแล้วพี่บับ ทองไหมธรรมดา ทองไหม ธรรมดานะครับโอเคลุ้นครับ1 2และ3ครับว้าวเป็น Black RX นะครับ โอ้โหร้อนมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ ถือว่าขอแค่วิบวับก็พอแล้วนะ มาพบกันกับซองที่1ครับธรรมดาและ โฮมาเลย ใบนี้นะครับ เป็น ZX นะครับมา1 2และ3ครับว้าว ZX นะครับ มาครับมาชมกันกับคลิปนี้แบบ ซองที่2นะครับ ธรรมดาครับ และ เฮ้ยมาแล้ว มาด้วยนะครับโอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยวลุ้นของ โคโคลิด้วยนะครับโคโคลิด้วยแล้วกันนะครับโคโคลินะครับแบบนี้แล้วกัน1 2และ3ครับอะไรเอ่ย เป็น J หรือเปล่า เป็น ZO นะครับเป็นใบ R ลุ้นพร้อมกันนะครับ เป็น TR ใบไหนโอ้เป็นทองซะด้วย สุดยอดไปเลยครับ ชูมือมาแบบนี้ครับ โอเคเป็น Stronger แน่นอนนะครับ นี่ TR Stronger ครับโอ้เปิดเองได้กับมือครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแต่ใบนี้ผมได้มาก่อนหน้านี้จากการ F มาแล้วนะครับ เพราะว่าเปิดไม่เจอสักทีนะครับ แล้วก็อีกใบคืออะไรเนี่ยอ๋อเป็นใบนี้นะครับโอเคครับวันนี้ สุดยอดครับ008